คืบหน้าล่าสุดทางด้านคดีนี้จากที่เมื่อวานตอนนี้มีความคืบหน้าอย่างไรบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้ทราบว่าได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้แล้วนะครับ ก็น่าจะอยู่ระหว่างที่ จะทำบันทึกจับกุมขยายผลนะครับ
เบื้องต้นส่วนนี้ในสมมติว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการนำโทรศัพท์มือถือไปขยายผลต่อและอาจพบหลักฐานในส่วนนี้สามารถเชื่อมโยงไปในเข้าข่ายการค้ามนุษย์ได้ไหมครับพี่
ครับก็ถ้าใน ข้อมูลในโทรศัพท์ของเขานะครับ มีภาพที่เกี่ยวกับการผลิตสื่อลามกและเผยแพร่นะครับ ก็อาจจะเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ได้ครับ
ในส่วนนี้เบื้องต้นคร่าวๆจะมีการดำเนินคดีในข้อกล่าวหาอะไรบ้างครับเบื้องต้น
เบื้องต้นตอนนี้ก็ตามความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ตามหมายที่ออกหมายจับนะครับ ส่วนข้อหาอื่นก็น่าจะเป็นไปตามที่สอบสวนขยายผลได้นะครับ อาจจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
หมอปลาคะในส่วนของคดีเนี้ยค่ะทางทีมหมอปลาเอง ยังจนนำมาสู่การออกหมายจับ
ใช่เรารวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้วนะแต่หลังจากมีการนำเสนอข่าวเมื่อคืนเนี่ยนะ มันก็มีนักเรียนบางคนน่ะโดนคุณครูนะ ข่มขู่ นะว่าอย่าให้ข้อมูลเราก็แปลกนะว่าเรานำเสนอข่าวเนี่ยเพื่อให้โรงเรียนเนี่ยมีการแก้ไขในส่วนที่มันไม่ดีในส่วนที่มันผิดพลาดแต่เมื่อคุณครูเริ่มออกมาเคลื่อนไหวไม่ให้นักเรียนพูดเนี่ย ผมมองว่ามันแปลกมันเหมือนจะปกป้องคนผิดและให้ตั้งข้อสังเกตอีกว่าคุณครูคนนี้ ได้การต่อสัญญาทุกปีทั้งที่ก่อนอันนี้ก็เคยมีเรื่องฉาวเข้ามาแล้วแต่ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยทำไมถึงได้ ต่อสัญญากับโรงเรียนทุกปีอ่ะมันแปลกหรือเปล่าล่ะ
แต่ในส่วนนี้ส่วนตัวเราก็ยืนยันว่าเราก็ทำเต็มที่ในส่วนของเราแล้ว
คือเราบอกแล้วเราทำเต็มที่เราต้องการปกป้องครูที่ดีไอ้ครูที่ไม่ดีเนี่ยเขาเรียกว่าครูถ้วยเนี่ย ออกจากสารระบบนะไปทำอาชีพอื่นเถอะเพราะนักเรียนน่ะก็คืออนาคตของชาติเมื่ออนาคตของชาติมันโดนกระทำแบบนี้แล้วอ่ะแล้วเราจะหวังพึ่งใครล่ะ นะเอาครูถ้วยออกให้หมดนะคำว่าครูถ้วยก็ไปผวนเองมันคืออะไรไอ้พวกเนี้ยอย่าให้มีมิจฉาชีพมาอยู่ในคราบครูเลย เพราะคือครูคือเนี่ยคือต้นตำรับที่ต้องปลูกฝังเยาวชนให้เป็นคนดีหรือคนชั่ว นะฮะแล้วคุณครูในโรงเรียนนะ อย่าเอานิสัยไปข่มขู่ลูกศิษย์ที่ใช้ข้อมูลเลยครับ ดูนะแค่ข่าวผู้นำเสนอก็มีการข่มขู่ลูกศิษย์แล้ว และได้ข่าวมาอีกว่า อีเอาโทรศัพท์มือถือเด็กดูว่าส่งเรื่องราวอะไรไปให้นักข่าวหรือเพจต่างๆหรือเปล่าซึ่งก็ตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อวานเราจะจัดการดูแลอย่างดีแต่ทำไม่ได้และ เราก็อยากจะคุยกับผู้ช่วย ก็เห็นบอกว่าเขาไม่ให้ข่าวแล้วอ่ะ ผมบอกเลยครับ เรานำเสนอข่าวเพื่อปรับปรุงฮะเพื่อแก้ไขนะครับ เราไม่ได้มาซ้ำเติม เพราะเราสงสารคุณครูที่ดี แต่ไอ้ครูถ้วยที่เรากล่าวถึงเนี่ย เอาออกไปเถอะครับ เสียดายภาษีประชาชน
แสดงว่าหลังจากนี้ก็คือต้องปล่อยเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการต่อ
ใช่แต่ถ้ามีหลักฐานอะไรอีกนะถ้านักเรียนโดนข่มขืนเนี่ย เราก็อาจจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับครูเหล่านั้นด้วยเหมือนสมรู้ร่วมคิดปกป้องคนผิดนะฮะ
ในส่วนสุดท้ายนี้ครับจากที่ว่าเรามีการดำเนินเรื่องมาทั้งหมดจนสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหารายดังกล่าวได้เนี่ยในเบื้องต้นตรงนี้เราเป็นผู้ดำเนินการร่วมกันนะครับทั้งหลายท่านเลยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ไม่ผมคิดว่าคนน่ะ เมื่อเขาไม่มีที่พึ่งเพราะเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว แล้วมันก็ปล่อยมันก็เมื่อวานเราตั้งข้อสังเกตว่าทำไมครูในโรงเรียนเนี่ยถึงไม่รู้ แต่คนรอบข้างรู้ ผู้ปกครองรู้แต่ครูกลับไม่รู้ก็รู้ไงแล้วก็รู้ว่ามันหมกเม็ดกัน มันปกป้องคนผิด ไม่รู้เอาคนผิดเหล่านี้ไปสอนนักเรียนไว้ทำไม นะ คือเรามาช่วยให้เขาเรียกว่าข้าราชการเราเนี่ยมีคุณภาพให้ดีขึ้นฝ่าที่เป็นอยู่ สมกับที่พวกเราทุกคนเสียภาษีไปแต่ละปีครับ
ประมาณนี้ โอเค
ค่ะ